สร้างอยู่ในหลักกิโลตรงนี้นี่
ให้ให้ไอติม
Khon Surin Tวีซื้อไอติมให้กินเด้
เออ
อให้เลขผมเข้าตรงตรงๆปังๆเด้
ให้เลขอาจารย์ยาเขาเด้อ
อ อย่าให้ผิดเด้อตาเด้อสาธุ
สาธุสาธุแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin Tวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาอาจารย์ยานะครับ มาตามเลขความฝันกับอาจารย์ยานะครับ คนเฝ้าสารกิโล หรือว่าสารหลักกิโลเฮียนนะครับ งวดนี้อาจารย์ยาจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะฝันถึงปู่นักรบโบราณอีกหรือไม่ไปเราเข้าไปชมกัน เข้าไปหาอาจารย์ยากันไปกันเลย ดีครับอาจารย์ยาจุกระ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ยาครับผม
สวัสดีครับ
แม่บบ
จุงกะ
โอนกรุบกรุบคะเนีย
อ่า จุงกะไม่โอ
เป็น
จุกะ
บองพระโอน
ยังไง งวดที่แล้ว
ลูกเนี่ย
อืม
แล้วหลุดครับหลุด
หลุดอื
รุด
ม
วิ่งตัววิ่งได้อยู่ตัววิ่งเข้า
วิ่งเข่าอยู่
วิ่งเก้าครับวิ่งเก้า
อืม
วิ่งเก้า
ครับ
แต่ว่าจับคู่ให้หลุด
ครับ
อืมผู้ทหาร
ผมก็ลืม ผมก็ลืมว่าผมก่อนจะหวยจะออกนะผมดังคิดอยู่
ครับ
โอ้ยแปดกับเก้ากับสามในตัวเดียวกันเด้อนี่เลข
อืม
อืม
จะออกเด้อนี่
อืม
อืม
เอาออกมาจริงๆเลยเก้าสาม
อื
อืม
เสียดาย
ม
เสียดาย
ลืมบอก FC
ลืมบอก FC
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ
ครับ
มีเขาไม่หลุด แต่ว่ากับเขายาวมาสามงวด
สามสี่
สี่งวดสี่งวด
สี่งวดติด
งวดติด
ครับสี่
อืม
นะครับอืม
งวดติด
เป็นสามันเข่าอีกเนี่ยมันมันเรื่องเป็นเรื่องผิดปกติเลยเนาะ
ครับ
มัน
ครับ
ผิดปกติ
ไอ้นี่มัน
เลขวิ่งก็ถือว่าเข่าบ่
ครับเขา
เลขวิ่งเข่า
เขาที่เขาปล่อยเก่าไปตัวเดียวก่อนบัก
บ่อยเก่าตัวเดียวแต่เลขจับจับบ่ถูก
หลาย มือ
อืม
จับบ่ถูก
อืม
ครับ
แต่งวดนี้เป็นจะได้ฝันและบ่อาจารย์
แล้ว
ฝันฝันอีกแล้ว
ฝันเห็นคนเก่าบ่
ฟันแล้ว
คนเก่าคนหนึ่งผู้เฒ่าคนหนึ่งสองคน
ผู้เก่าก็คือ
อืม
นักรบบ่
นักรบนักรบ
โอ
ทหารนัก้ รบ
ครับทหารเก่านั่นแหละทหาร
ทหารนักรบโบราณคนเก่าบ่
ครับ คนเก่า
อืม ครับ
ฝันเด้อ
แต่ตาตาได้สามตัวทหารเก่าได้เม็ดเดียว
ต้าให้สามโตว
เม็ด ครับ
ตานี่คือ
ต้านี่หมายถึงตาจัน
โบฮูตาดำดำ
ตาดำดำ
โอ
ดำ
้
อืม
คนนี้ดำแห้ง
ค่อมค่อมๆแน่หน่อยหนึ่งแต่ใส่กางเกงขาสั้น
อืม อืม
อืมอืม
ผ้าขาวมาพาดบาย่างมา
อืม
ทางแวะเขามาปั๊บผมก็นั่งอยู่นั่นน่ะไปสายตาเออหายางเล่นนกคนว่า
อืม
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 ฝัน ฝันโดนออกไป
สองสามมือแล้ว
สองสามมือแล้ว
ครับ
อื
อืม
ม เพิ่นเพิ่นมาว่าอหย่างในฮะเนี่ย
บัดนี้เพิ่นก็ว่า กินน้ำบ่ตากินอยู่เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ผมก็ถามตาบ่หมานนำเขาบ่หมานอยู่หมานน้อยๆเพิ่นว่า
ใครไป
อืม
อ๋อ
ถาม
ผม
ท่าน
ผมเป็นคนถาม
ถามตามตานั่น
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าหมานอยู่หมานน้อยๆบัดนี้งวดนี้ได้หรือยังตาได้แล้วเพิ่นว่า
อืม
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 เพิ่นก็บอก
อืม
บอกเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ครับเจ็ดสองหนึ่ง
หมาย อืมมาบอกเป็นตัวเลขเลยอ่ะ
บอกตัวเลข
โอ
คือท้หารเก่าล่ะ
อืมอืม
บอกตัวเลข
อืม
บอกเลย
เจ็ด
บอก
เจ็ดสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ครับ
ครับ โอ้
แบบนี้กินน้ำแล้ว กินน้ำแล้วก็ออกไปเท่าตายเนี่ย
ครับ
อยู่แป๊บเดียวทหารเก่ามาอีก
อันนี้นี่ฝันต่อเนื่องเลยหรือหรือฝัน
ครับต่อเนื่องเลย
เออ
ต่อจากกันเลย
จะ
อืม
ฝันว่าไอ้คนเฒ่านั่นออกไปแต่ทหารโบราณเข้ามาอีก
ครับ เขามาอีก
โอ้
โอ้เขามาปั๊บย่างเขามาเลยบัดนี้ย่างมามันก็วนรอบหลักกิโล มันก็แนมหลักกิโลแนมแนมนั่นผมก็นั่งอยู่เนาะ
อืม ครับ
ครับบัดนี้เพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นถามว่า เอาอีกไหมเพิ่นว่า
เอาอีกไหม
ผมว่าเอาครับ
โอ้
เอาผมว่าเอาอีกไหมผมว่าเอา
บ่ได้บอกว่าเจ้าให้งวดเมื่อกี้มันผิดเลยว่าซั่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่
บ่ยังบ่ได้นั่นนั่น
อืม
เอาอีกไหมเอาว่ะ
อืม
อืม
เอาอยู่เพราะผิดไปแล้ว
อืม
งวดนี้ก็ให้ตรงๆเด้อ
อืม
ว่างวดนี้ก็ให้ตรงๆเด้อ
อืม ครับ
ว่างวดนี้ให้ตรงๆเด้อเจ้านายผมว่าดีเนาะ
อืม
ว่าเออสิให้ตรงอยู่ให้เม็ดเดียวดูงวดนี้
อืม
เม็ดเดียวบ่ต้องอันนั้นเลยเพิ่นว่า
ครับ
แต่กลับในเด้อเพิ่นว่า ยันมันอันนั้นล่างบนแน่เพิ่นว่าบอก
อืม
เพิ่นก็บอก
ดังๆบ่ได้ใช้ไม้ดังๆ
ล่างบน
ล่างบน
ให้ทั้งล่างทั้งบนเลย
กลับนำ
เม็ดเดียวแต่ว่าให้เล่นเล่นล่างเล่นบน
เล่นบนเล่นล่าง เออกลับนำ
อืม
อืมกลับ
กลับนำ
อืม
กลับพร้อม
กลับพร้อมยันหลุด
ย่านรุดว่าซั่นอืม
ครับ เพิ่นก็บอกอีหยังล่ะเก้าหาเพิ่นว่า
โอ้
โอ้
เก้าหา
เพิ่นตะโกนอย่างดังเลย
เก้าหาเออคนยังดัง
อืม
เก้าหาเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
แล้วเขาใส่เก้าหาเพิ่นว่า
ตะคอกเลยเหรอ
ครับเก้าหา
โอ้ยเราเว้าดังซื่อๆเราบ่ได้ตะคอกดอก
ครับ ทหารมาโดเสียงดังอย่างนั้นเสียงค่อยๆบ่ได้เลยทหาร
อ๋อทหารเสียงดังเนาะ
อืม
ทหารเสียงดัง
อืม เก้าห้าห้าเก้า
เก้าหา
โอ้เราคือจังให้เลขแบบมันเสี่ยงซุ่มเสี่ยงกับเลขสิอันเนี่ยนะ
ตัวเดียว อะไรอีกว่าเพิ่นว่าเก้าหาได้อเพิ่นว่า
อืม เพิ่นมาว่าจังไดต่อครับ
เพิ่นว่าเก้าหาบัดนี้เพิ่นก็บอกว่างวดก่อนนะก็มาเฮ็ดจังไดมันผิดเนาะเพิ่นว่า
อืม
มันนี้เอาไหมเพิ่นว่า
อืม อืม
เขาอยู่แหละงวดนี้เพิ่นว่า
อืม
เขาแน่นอนแหละเพิ่นว่า
เขาแน่นอน
ครับผมว่าสาธุผมว่าให้มันเขาเด้อเจ้านาย
อ๋อ ในในฝันน่ะ
ครับ
อื
ผมว่าสาธุ
ม อืม
บัดนี้เพิ่นมันมันสิมันสิไป
อืม
อย่าลืมเก้าหาเด้อเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
เออผมสะดุ้งเลยมันนี่ตื่นมาแล้วโอ้โห
โอ้
มันคือมันอีหลีแท้ว่า โอ
ฝันคืออีหลีนี่วัดดิ
้ ครับ
อื
คือว่ากันเลยคือ
มอืมอืม
อืม
เออ
ฝันคือเป็นจริง
ผม ครับฝันคือเป็นจริง
ครับเอา
นะครับแล้วทีนี้เพิ่นก็เขียนไว้ให้แล้ว
นี่ ผมเขียนเลยครับ
อ๋อจะได้
อืม
เอาตัวกันตัวอันนั้นอยู่ครับ
อาจารย์ยา
ครับ
เอา
นี่
โอ
อืม
นี่ค้นแก่ครับ นี่คน
คนแก่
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 ให้เจ็ด
สอง
อ่าอ่าอ่าตั้ง
สองหนึ่ง
ครับ
ตรงๆไง
ครับ
อืมอืม
อันนี้อันนี้เลขผม ผมชอบ
เจ็ด
อ๋อหรืออาจารย์ยาชอบ
เจ็ดสองหนึ่ง
ครับ ครับ
เอ่ออีกอย่างนะ
อันนี้
สองหก
สองหก
อ้าวสองหกมาได้ใส่อะ
เลขผมตัวนี้
เอ่อเลขเลขเลขชอบ
ผมชอบ เลขผมชอบตัวนี้
อืม
สองหกกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
ครับนี่
สองหกเอ่อจังไดคือว่าหมัก
มักแล้วเลขผมชอบเนาะเลขผมมัก
บอกมันต้องมีเหตุมีเหตุแล้วมันจังมัก
บ่มีบ่มีบ่มี
หืม หืม
บ่มีหรอก
บ่ลางลางคนก็บอกรักแรกพบอย่างสี่ดีนะเจ้ามักซื่อๆมันเป็นไปได้บ่ได้ดอก
บ่บ่ มาซื้อเลขที่มันจะมันอันนั้นตาเนาะ
อื
ที่ชอบในใจ
มเอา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 ขึ้นหน่อยหนึงสิให้
ครับ
FC เพิ่นแคปเอา
เออ นี่นี่นี่ทหารเก่า
เอาเลขของอาจารย์ยาไอ้คนเข้ามาบอกนี่คือเจ็ดสองหนึ่ง
เอ่อครับ
ครับ
ครับ
เลขชอบของอาจารย์ยานี่คือสองหกกับหนึ่งเจ็ด
สอง ครับ
ครับ
ระวังสองหกหกกับเก้ากับหัวกับหาง
ครับ
อืม
เอ่อกันหกหนึ่งไว้น้ำมาสั่น
ครับ
นอเลขกัน
ครับ
ครับนี่กันตัวนี้
และก็เลขทหารทหารเก่าทหารโบราณนี่
ครับ
ให้เก้าหาเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
อย่า
เลขอาจารย์ย่าชอบ ตัวไหนเอามักที่สุด
ผมมักที่สุดผมก็
เคาะแห้งแห้งแน่อาจารย์
อ่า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 
นี่มัก
ฮะ
มักตัวนี้แหละนี่
ใส่หนึ่งเจ็ด
นี่หนึ่งเจ็ดนี่
หนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ผมมักตัวนี้
มักที่สุดคือหนึ่งเจ็ดเอายกขึ้นสูงๆนะอาจารย์ยาผมบ่ถึง
ครับ
อ่า โอเค นี่ตัวมัก
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับ อันนี้ก็มักคือกันเนาะ
ครับเก้าหากับมักคือกัน
ก็ ครับ
อ๋อ
ของผมเต็มๆนะ
เก้าหากับมักหนึ่งเจ็ดกับมักนะครับ
มียังไง
คุณผู้ชม
ครับ
นี่ก็คือเลขอาจารย์ยาเนาะ
ครับ
ฝันเห็นนักรบคือเก่า
ครับโอ้คือเก่า
อืมโอ้นะเดี๋ยวใส่อาจารย์ยาถวายปูเนี่ย ถวายปูเด้อเด้อถวายตายายไปกินไอติม
เดี๋ยวก่อน
อ่ะบอกเพิ่นเนี่ย
อู้เดี๋ยวหาจานก่อนดู
ว่าอาจารย์วางหน่อยอ่ะนะครับ คุณผู้ชม
ของผมอะมันมันคือเต็ม
อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เขามาชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ Khon Surinร์ ทีวีนะครับ วันนี้ผมมาตามตัวเลขกับอาจารย์ยานะครับมื้อนี้ก็เลยได้อ่าซื้อไอติมนะครับ ถวายกับตาจันตาเซยายมีหลักกิโลให้โชค ให้อาจารย์ยาเป็นคนบอกกล่าวนะครับ ทางช่องก็ถวายเป็นสาธุสาธุเอาเอาเด้อทางช่อง Khon Surinร์
สาธุตาจันตาเซยายมีเอ้ยองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตร่างอยู่ในหลักกิโลตรงนี้นี่
ทีวี เดี๋ยวมื้อนี้ให้ไอติม
Khon Surin R ทีวีซื้อไอติมให้กินเด้อให้เลขผมเข้าตรงตรงๆปังๆเด้
เออซื้อไอติม ให้เด็กอาจารย์ยาเขาเด้อ
อ อย่าให้ผิดเด้อตาเด้อสาธุครับ
ครับ สา
คนเฒ่าคนแก่ก็ขึ้นเด้อ
คนเฒ่าคนแก่ครับผมอ่ะก็ขอบคุณคุณผู้ชมหลาย ๆ นะครับ
ครับ
อาอาจารย์ยาโชว์เลขอีกเทื่อหนึงก่อนสิจบ เน้นๆให้เน้นๆอ่ะนี่นะครับ คุณผู้ชมเลขอาจารย์ยาแคปไปเลยเด้อแคปไว้แคปไว้ชอบที่สุดก็คือหนึ่งเจ็ด
ครับ
กับเก้าห้านะครับ ชอบที่สุดก็คือหนึ่งเจ็ดกับเก้าห้าอ่ะขอบคุณอาจารย์ยาหลายครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ดีครับ
ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ